ลุงป้อมเห็นว่าได้แจ้งสภาว่านานๆจะมาสักครั้งหนึ่งมีเรื่องจะ
ส่งจดหมายมาบอกลุงป้อมไม่ค่อยได้เข้าประชุมสภา
ครับ
อ่ะอันนี้ต้องถามคุณรังสิมันครับลุงป้อมเข้าไหมครับ
ก็ผมเป็นห่วงลุงป้อมก็เลยต้องติดตามลุงป้อมครับ
อืม
ใบลาส่งตลอดครับมีเหตุผลชัดเจนน่าจะไม่มีปัญหานะครับ
ฮะ
อืม
แต่ลุงป้อมไปไหนครับ
ไม่มีปัญหานะลุงนะ
ถึงไม่เข้าสภาบ่อย อย่าทำให้ผมเสียนะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
เอา
อยู่มาตั้ง 8-9 ปี น้ำไม่เคยท่วมไม่เคยแล้ง
อืม
มาเนี่ยลองให้ผมทำดู
อืม
น้ำก็ไม่มีแล้งก็ไม่มี
ผมกลัวลุงป้อมไปน้ำจะแห้งก่อนนะครับท่านประธาน
ถามอะไรถามอะไร
ไม่ผมเป็นกำลังใจให้ลุงครับผม
ใจเย็นใจเย็นลุงขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วใจเย็นลุง
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นขึ้นตลอดเลยช่วงนี้ อารมณ์ไม่ดีครับ
ก็ไม่มีปัญหาเพราะลุงมีใบลามาตลอดเนี่ย
ใช่ครับลุงมีใบลาตลอดครับท่านประธาน
ใช่ครับ
นะฮะไม่มีปัญหาลุงสบายใจได้นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ลุงไม่ค่อยรู้เรื่องอื่นหรอกเพราะต้องไปช่วยน้ำท่วม นะฮะรู้แต่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียว นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้เราอภิปรายสรุปโดยท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้อนนะครับเรียนเชิญท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับกับผมเองนั่งฟังการอภิปรายของทั้งฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ฝ่ายค้อนแล้วก็ท่านผู้สนับสนุนท่านผู้ไม่สังกัดฝ่ายทั้งหลายเนี่ยนะครับไอ้เรื่องสุราหรือเรื่องเหล้าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องพูดกันอย่างจริงจัง เรื่องที่เราพูดกันวันนี้เนี่ยโดยสรุปก็คือว่าจากนี้ไป สุราหรือเหล้านั้นเราจะต้องปรับเป็นว่า เสรีการผลิตแล้วก็ลิมิตการบริโภคครับท่านประธานครับ
ต้องขยายความหน่อยครับ
เสรีการผลิตก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยเราต้องอย่าให้มันมีการคุมผูกขาดโดย เจ้าสัวนายทุนทั้งหลายครับเปิดเสรีให้ผู้ผลิตก็คือ SME รายย่อยทั้งหลายได้เป็นผู้ผลิตครับและลิมิตการบริโภคก็แปลว่าอย่าให้เหล้าที่มีกันเยอะแยะเนี่ยมันกินกันได้ทุกแห่งทุกที่ครับท่านประธาน
ต้องควบคุม
ต้องควบคุมต้องลิมิตต้องรู้จักจำกัดมัน เริ่มตั้งแต่อายุครับท่านประธาน อย่าคิดเปลี่ยนนะครับรัฐบาล ไม่ใช่เกิดคิดจะนั่นขึ้นมาไปหาเงินต่อไป2 ขวบก็กินเหล้าได้แล้วเนี่ยท่านประธาน อันนี้น่ากลัวนะครับอย่าลดลงไป ถ้าเราจัดแล้วนี่คือต้องคุมไว้หรือขยับให้สูงขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังจะดีกว่าคุมเอาไว้ก่อนครับท่านประธานครับ เพราะการเจริญเติบโตของวัยรุ่นถ้ามีเหล้าเข้าไปเกี่ยวข้องมันน่าอันตรายผมไปต่างประเทศนี่เขาเคร่งครัดเลยอเมริกานี่นะ ขอโทษทีนะครับเข้าไปดื่มต่างๆพวกนี้นะฮะ ไม่ได้นะเขาขอเช็คเลยนะเขาขอดู ID card เลยนะครับว่าคุณอายุเท่าไหร่กันแน่ไม่งั้นเขาไม่ยอมให้ดื่มเพราะว่าร้านเขาต้องรับผิดชอบเพราะถ้าคนที่ดื่มจากร้านเขาออกไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุหรือไปเกิดอะไรขึ้นมาร้านต้องรับผิดชอบครับท่านประธานครับมันต้องเป็นขนาดนี้แล้วประเทศไทยถ้าเราจะปล่อยให้มันสุราเสรีเนี่ยเราต้องจำกัดหรือควบคุมเรื่องของการบริโภค ประการที่สองก็คือต้องคุมในเรื่องของเวลาครับใช่ไหมไม่ใช่ดื่มไปตลอดเวลาบางคนดื่มแบบสุราเรื้อรังเนี่ยนะกลางวันก็ดื่มถอนก็ว่านะถอนอะไรฮะ มันถอนตรงไหนเนี่ยมันฝังลงไปชัดๆอยู่ถูกไหมถอน นะเดินเมามันบางคนดื่มไม่เลิกแล้วเวลา สามีภรรยาเนี่ยนะเมียก็บ่นเหลือเกินผัวกลับมาวันๆทั้งวันกินแต่เหล้ากินแต่เหล้าเมียก็รำคาญอะไรไม่ทำอะไรแล้ววันๆเนี่ยกินแต่เหล้ากินแต่เหล้าสบายจัง สามีก็หันอะไรสบายอะไรเนี่ยดิกินแต่เหล้านะไม่ช่างนายไปอ้าวลองกินดูบ้างดิ เมียดื่มว่า ขมจะตายนั่นเหรอแกว่าฉันสบายถูกไหมครับ ฉันลำบากกินของขมทั้งวันไม่ใช่ธรรมดานะท่านประธานครับถูกไหม
ต้องฝืนมาทั้งวัน
ต้องฝืนมาทั้งวัน กว่าจะยัดมันลงคอไปได้ท่านประธานถูกไหมฮะ
มันบาดคอ
แบ่งเวลาซะหน่อยจำกัดหน่อยกลางวันเนี่ยลดการบริโภคเพราะว่าไอ้เหล้าเนี่ยมันมีส่วนผสมของเลือดสัตว์อยู่5ประเภทด้วยกันครับท่านประธาน
เลือดอะไรบ้าง
หนึ่งครับ เป็นเลือดเสือครับ ดื่มแล้วแล้วจะดุเฮ้ยเอาเลยเว้ยมาเลยเฮ้ยแล้วโว้เนี่ยพวกนี้นะ
เสียงดัง
เสียงดังเที่ยวจะตีกับชาวบ้านเขาตลอดถูกไหมครับ สองนี่เลือดงูครับท่านประธานครับ
เป็นไงครับ
ดื่มซะแล้วกลิ้งไปเรื่อยฮะเลื้อยไปเรื่อยไป ใช่ไหมเลื้อย ใช่ไหมเลื้อยซุกเข้าไปทั้งหลายเอ้ย ไอเนี่ยมันกินเลือดงูเข้าไปไหล เลื้อยไปเรื่อยใช่ไหมนี่เลือดงู สามครับท่านประธานครับเลือดนกครับ
เลือดนกเป็นไงครับ
เป็นพวกนกแก้วนกขุนทองกินเข้าไปแล้วพูดเยอะพูดนู่นพูดนี่พูดตลอดพูด
แล้วส่วนใหญ่จะพูดเรื่องซ้ำๆ
ใช่ เลือกซ้ำๆพูดเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ประท้วงเดี๋ยวก็ประท้วงลุกอยู่นั่นแหละท่านประธานเนี่ย ไอ้ที่ประท้วงเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามันไม่ใช่เลือดนกอย่างเดียวเนี่ยนะ มันน่าจะมีเลือดหมาอยู่ด้วยครับท่านประธานครับ
พอถึงเลือดหมานี่ประท้วงเลยครับ
ท่านประธานครับ ท่านเสน่ห์พรรคฝ่ายค้อน ก้าวหา เสียหายการที่ผมเนี่ยนะครับดื่ม สุราความเมื่อผมเนี่ย จิตใจกว้างเหมือนหมา
เขาพูดถึงนกนกไม่มีปัญหาอะไร
ก็บอกเหมือนหมา
หมาก็นิสัยดีครับซื่อสัตย์
ก็นี่ครับแต่ว่ากินแล้วเนี่ยใจเขามันจะกว้าง เพราะเราก็เป็นใจที่โอบอ้อมอารีซื่อสัตย์
ก็ดีทั้งนั้นเลยครับ
ก็แม่นครับส่วนนกเนี่ยมันเลือดนกเวลากินไปใจมันจะอ่อน
มีอะไรแข็งบ้าง
ก็ที่แข่งก็น่าจะเป็นตับนี่แหละครับที่แข่งครับผม
ครับ
ครับ
ตับแข็งก็นั่งลงเถอะครับนั่งลง
ครับผม
ขอบคุณมาก อย่างน้อยก็ยังมีตับแข็งอยู่
ก้าวหา
นะ ไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญ
ขอบคุณครับ
ผู้นำพรรคฝ่ายค้านต่อเลย
เลือดเสือ เลือดงูเลือดนก เลือดหมูครับพอกินเสร็จหลับหลับหลับเนี่ยเห็นไหมท่านประธานหลับ
อ๋อ หมดสภาพหมดสภาพ
ไปถามแกเถอะแกก็ไม่รู้ว่าแกกินอะไรเข้าไปครับท่านประธานครับไอ้นี่เลือดหมูนั่งหลับตลอดไปนะนั่งหลับชาวบ้านก็หลับหลับไหนๆพูดถึงลุงป้อมท่านประธาน ไปพาดพิงลุงป้อมกันลุงป้อมเนี่ยเข้าสภาทอล์กมากกว่าสภาจริงครับท่านประธานครับ
ตั้งใจมาก
ไปตรวจที่สภาจริงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่สภาทอล์กมาทุกงวดครับ เพราะที่นี่นั่งหลับสบายกว่าเยอะครับท่านประธาน
แอร์เย็นกว่า
ที่นู่นแกต้องหลบอยู่หลังบัลลังก์เท่าไหร่ท่านประธานนั่ง ไม่ค่อยกล้าโผล่มาครับท่านประธานครับ แล้วตอนนี้เขากำลังขับไล่อยู่ด้วยกำลังตรวจสอบอยู่เด็ดพี่เขากำลังจัดการอยู่ครับท่านประธานครับ คือต้องเรียนเนี่ยนะเลือดหมูก็มีและอย่างที่บอกเลือดหมาคือเห่าไปเรื่อยสร้างเรื่องไปเรื่อยโวยวายอย่างนู้นอย่างนี้ท่านประธาน ไม่หยุดนิ่ง ไอ้ห้าเลือดเนี่ยล้วนแต่มีปัญหาถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเขาเมาเลือดกันแล้วแต่ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางต้องคุมเขาไว้ครับอย่าให้มันออกนอกที่เพราะว่าถ้าไปเมาอยู่บนรถถ้าไปเมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาได้ ไอ้ตรงนี้ต้องจัดการครับอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นและที่สำคัญก็คือเรื่องของฐานะด้วยครับท่านประธานต้องเรียนตรงๆนะครับว่าที่ไม่สบายใจก็คือว่าคนที่ดื่มเหล้าในส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าหาเรื่องกินเหล้าเนี่ยแหละท่านประธาน ได้มาเท่าไหร่ก็ดื่มหมดดื่มหมด แต่คนรวยดื่มเนี่ยนะไม่มีใครรู้ถูกไหมครับเขามีสถานที่หรูๆมีอะไรรูปแบบของโอ้โหเหล้าที่อย่างเนี้ยสังคมแบบประเภทที่นั่นนะมาคุยกันไวน์ขวดละเป็นแสน200,000 300,000แล้วส่วนใหญ่นะไอ้พวกไวน์ราคาแพงมีได้มาเนี่ยไม่ค่อยได้ดื่มเองเอาไปให้ครับท่านประธานครับ
เป็นของฝาก
เป็นของฝากแล้วมันก็จะได้ของฝากกลับมาเยอะครับท่านประธานครับมันต่างแลกเปลี่ยนถูกไหมฮะแต่คนจนอย่าไปให้อะไรใครดื่มมันเองผสมกัน ดื่มมา แล้วพวกนี้พอเวลาตอนเลิกเนี่ยตอนเลิกกันท่านประธานรู้ไหมมาทุกคนมันเป็นไงเฮ้ย บไปตบอยู่นั่นไม่มีควักครับท่านประธานครับ ตบกันอยู่นั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป๋าตังไปไหนวะเขาว่าเนี่ย ตบกันทั้งโต๊ะไม่มีใครควักออกมาท่านประธานไม่มีคนจ่ายครับท่านประธานหรือไม่บางคนเข้าห้องน้ำแล้วหายไปเลยครับท่านประธานครับ
ไปอ้วกนานเหลือเกิน
มันไปอ้วกนานแล้วมันเดินไปมันออกช่องไหนก็ไม่รู้มันดูทางหนีทีไล่ไว้ก่อนครับลุดไปไหนก็ไม่รู้ บางทีก็ไปยืนกุมอยู่นั่น มันก่อนนี่เจอไอ้ขี้เมาเข้าไปยืนในห้องน้ำเอ้ย เป็นไงวะ ไอ้กูไม่ได้เจอมึงนานแล้วผมก็งงมึงคุยกับใครอยู่เฮ้ย มึงไปไหนมึงหดหัวไปไหนวะแต่เออไม่อย่างนี้ด้วยนะไปนั้นงงกันไปหมดครับ แล้วถ้าวงเนี่ยท่านนึกถึงร้านเหล้าสิ มันจะเก็บเงินกับใครครับท่านประธานครับ เครียดเหมือนกันนะสถานที่นี้นะเรื่องของสุราก้าวหน้าสร้างปัญหาหรือโอกาสมันขึ้นอยู่ที่การจัดการ ถ้าคุมไม่ดีจัดการไม่ดีไม่มีความเข้มข้นในเรื่องของกฎหมายมันก็เป็นปัญหาครับแต่ถ้าเราคุมดีจัดการดีทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในระบบ จัดการให้มันดีตรงนี้มันก็เป็นโอกาสครับขยายเศรษฐกิจแล้วกระจายไปยังชุมชนพื้นที่วิสาหกิจทั้งหลาย SME ทั้งหลายก็ดีไม่เกิดการผูกขาดกับมูลค่าที่เกือบ 500,000 ล้านครับท่านประธานครับ ตรงจุดนี้คือจุดที่สำคัญอยากจะฝากว่าทำทั้งทีอย่าให้มีปัญหาแต่ทำทั้งทีให้มันมีค่ามีความหมายแล้วก็เกิดผลดีต่อสังคมด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะครับท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับ การประชุมสภาทอล์คของเราในวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับในเรื่องของสุราก้าวหน้า ก็หวังว่า สุราก้าวหน้าจะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ผลิตรายย่อยแล้วก็ควบคุมการดื่มสุราให้สังคมของเราปลอดภัยได้ด้วยนะครับวันนี้ปิดประชุมครับ
ท่านใดสนใจนะครับผมปักตะกร้ามาได้เลยนะครับผมทองเราเป็นทองปลอมนะจ๊ะ
ทองแท้จะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้
ต้องอยู่ยังไงครับ
ทองแท้ต้องอยู่บนพานเท่านั้น
เป็น
พานทองแท้ครับท่านประธานครับ
ถ้ามาแขวนอย่างนี้เป็นทองปลอม
ตอนนี้ทองแท้ราคาแพงมากนะครับท่านประธานครับ
ยังไงครับ
เพราะตอนนี้รัฐบาลเราชอบทองไงครับ ไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีก็เพราะทองนะครับ
ใครพูดอะไรก็รับผิดชอบเองนะ
ครับผมไม่ต้องกลัวครับผมปรึกษาแล้วครับคุกตารางไม่ได้มีไว้ขังเป็ดขังไก่
เอาไว้ขังอะไรครับ
ขังพวกเราทั้งหมดนี่แหละครับผม
สภาทอล์ค